ให้ปุ๋ยทางใบกับบวบกันนะจ๊ะ นี่ค่ะเราก็ต้อง นี่จ้านะ เราก็ให้ปุ๋ยทางใบนะคะนี่ค่ะนะคะ นะจ๊ะเพื่อว่าให้ใบโตนะจ๊ะจะได้ไป บำรุงรากนะจ๊ะ จะได้ใบโตแล้วก็ไปบำรุงบำรุงรากนะจ๊ะนี่ค่ะ อ่าเราก็ฉีดไว้เนาะป้องกันแมลงด้วยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ นะจ๊ะนี่ค่ะ ฉีดไปให้หมดเลยทั้ง ทั้งอกเลยนะคะนี่ค่ะ ฉีดให้ถึงทั้งอกเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะจน จนหมดแล้วจ้านะคะแมลงก็จะได้ไม่กวนด้วย เป็น ฮอร์โมนนะคะทำจากธรรมชาตินะจ๊ะ ป้องกันแมลงด้วยนะจ๊ะ ใบก็โตเร็วนะคะ ฉีดไปจนหมดแล้วจ้านะคะ ใบเขาจะงามนะคะพอใบงามเสร็จเขาก็จะ อ่าไปบำรุงรากนะคะเพื่อว่าจะได้มีดอกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ฉีดไปจนหมดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นปุ๋ยน้ำนะคะบำรุง บำรุงต้นนะคะแล้วก็ป้องกันแมลงด้วย เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะผสมไปในแบบน้ำนะจ๊ะ นี่ค่ะฉีดไปให้หมดเลยนะคะอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะก็จะรู้ผลเลยค่ะใบจะงามมากนะคะแมลงก็จะไม่กวน นี่ค่ะฉีดไปให้หมดเลยนะคะ เนาะ จ้า อ่าอันนี้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปเติมนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเติมยานะจ๊ะ นะคะ นี่แหละค่ะ ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะคะ จ้า ฉีดอาทิตย์ละครั้งเนาะ แล้วก็ใบจะได้งามโตงามโตเร็วจ้านะคะฮอร์โมนเนาะ นะจ๊ะ จบแล้วนะคะวันนี้วันฉีดฮอร์โมนค่ะนะคะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด ให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ